ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆยามเย็นนะครับวันนี้มาไวไม่มืดยังไม่มืดนะครับครับวันนี้นะครับสิ่งที่เห็นตรงหน้านี้นะครับอย่างที่เราบอกไปเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เจอกันสูตร การทำยูเรียน้ำนะครับจากธรรมชาตินะครับเป็นปุ๋ยไนโตรเจนนะครับวัตถุดิบเตรียมพร้อมวันนี้นะครับวัตถุดิบจัดเต็มนะครับนี่นะครับจัดเต็มนะครับอาจจะไม่เหมือน สูตรของ หลายๆคนนะครับใน YouTube หรือนะครับต่างๆนะครับของเราวัตถุดิบวันนี้เยอะนะครับจัดเต็ม นะครับตามสูตรของเรา นะครับ อันนี้นะครับสูตรที่ทำวันนี้นะครับ ปุ๋ยยูเรียน้ำจากธรรมชาติปุ๋ยยูเรีย EC นะครับเทียบเท่าปุ๋ย46 00 ทางเคมีนะครับเราใช้ยูเรียน้ำนะครับจากธรรมชาติที่เราทำเองแบบนี้นะครับปลอดภัยนะครับอันนี้จะเป็น ถัง72 ลิตรนะครับสิ่งที่เห็นตรงหน้านี้ที่ลอยๆน้ำสีแบบนี้ก็คือเป็นน้ำซาวข้าวนะครับเราใส่ไปเยอะนะครับเกือบเต็มแล้วเรียกว่าประมาณเกือบ 40-50 ลิตรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่วัตถุดิบอื่นด้วยนะครับการใส่น้ำนะครับ อัตราส่วนเนี่ยคือเรากะเอาได้เนี่ยให้เราเว้นช่วงบนเอาไว้ ให้เราเว้นเอาไว้เวลาใส่วัตถุดิบ ครับถ้าเราทำใช้เองนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสมากมายนะครับมีอะไรเท่าไหร่ก็ใส่แบบนั้น ครับการทำปุ๋ยอินทรีย์เกษตรพึ่งพาตนนะครับไม่ต้องไปเป๊ะเชะอัตราส่วนนู่นนี่นั่นมากมาย นะครับเรามีแค่ไหนทำแบบนั้นนี่คือการทำง่ายๆนะครับใช้เราเห็นผลก็โอเคจบ นะครับไม่ต้องไปลึกมากนะครับ มากไปก็ไม่ดีนะครับ อันนี้นะครับสูตรการทำยูเรียน้ำของเรานะครับถังนี้มันเป็นถัง70 ลิตรถังเก่านะครับซึ่งมันจะมียูเรียน้ำนะครับถังเก่าอยู่ เยอะเหมือนกันประมาณเท่านี้เนี่ยประมาณเท่านี้นะครับเนี่ยครับเหลือเอาไว้นะครับอันนี้เราก็เติมน้ำซาวข้าวลงไปเลยสีมันก็จะเป็นแบบนี้เกลือที่ลอยอยู่คือสับปะรดอะไรของเก่าด้วยนะครับอันนี้จะเป็นน้ำซาวข้าวล้วนๆเลยนะครับประมาณ50 ลิตรนะครับ น้ำซาวข้าวนะครับถ้าเพื่อนๆจะทำนะครับถ้าเราไม่มีเยอะ นะครับถ้ามีหลายคนถามมาว่าอาจารย์ครับผมเก็บน้ำซาวข้าวหลายวันได้ไหมนะครับการเก็บน้ำซาวข้าวหลายวันนะครับ เราเอาไปใส่ถังเลยนะครับเราเลี้ยงด้วยอาหารน้ำตาลทรายแดงลงไปก่อนนะครับถ้าเราไม่เลี้ยงด้วยอาหารน้ำตาลทรายแดงน้ำซาวข้าวที่เราเก็บเอาไว้นะครับมันจะบูด นะครับนี่คือแนะนำการเก็บรักษาน้ำซาวข้าวที่จะเอามาทำจุลินทรีย์ปุ๋ยหมักต่างๆนะครับให้เทใส่ถังเอาไว้น้ำตาลทรายเนี่ยเลี้ยงมันไปก่อน นะครับมันมีอาหารกินยังไงมันก็ไม่บูดนะครับเหมือนการเอาจุลินทรีย์ใส่ขวดน้ำถ้าเราไม่เติมอาหารน้ำตาลทรายแดงลงไปเดี๋ยวน้ำก็เน่าเสีย นะครับ อันนี้คือน้ำเซาข้าวนะครับ เก็บมาหลายวันเลยนะครับ น้ำตาลทรายแดงใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวใส่อีกวันนี้อีก2กิโลกรัมเพราะถังใหญ่ นะครับวัตถุดิบวันนี้จัดเต็มนะครับสับปะรด3กิโลกรัมอันนี้คือทั้งเนื้อด้วยเปลือกด้วย1ลูกแถมเปลือกอีกไปตลาดนะครับ ไปขอซื้อสับปะรดเขาซื้อมา1ลูกมาหั่นทั้งเนื้อทั้งเปลือกแล้วก็เลยขอซื้อเปลือกสับปะรดเขามาถุงหนึ่งนะเขาก็ขายให้20ถุงใหญ่เลย แต่ไม่เอาใส่หมดเอาแค่นี้พอ3กิโลกรัม อันนี้จะเป็นถั่วเหลืองปั่น1กิโลกรัมนะครับการใช้ถั่วเหลืองหรือถั่วเขียวถั่วอะไรก็ได้ที่เป็นพืชตระกูลถั่ว นะครับเราต้องแช่น้ำเอาไว้ก่อน1คืนหรือ2คืนอันนี้1คืนพออืดๆพอนะครับแล้วก็ เอามาปั่นนะครับใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้การตำให้ละเอียดให้แตกนะครับอันนี้คือปั่น1กิโลกรัมถั่วเหลืองหรือใช้ถั่วเขียวถั่วลิสงอะไรก็ได้ขอให้เป็นถั่ว น้ำตาลทรายแดงนะครับ2กิโลกรัมเป็นอาหารของจุลินทรีย์ นะครับ พูดถึงเรื่องน้ำตาลนะครับ เราสายเราเกษตรอินทรีย์พึ่งพาตนใช้น้ำตาลทรายแดง นะครับไม่เคยใช้กากน้ำตาล นะครับน้ำตาลทรายแดงเนี่ยน้ำตาลทรายอ้อยหอมดมเลยหอมหอมจากธรรมชาติกากน้ำตาลหอมเท่าน้ำตาลทรายแดงหรือเปล่านะครับกากน้ำตาลมีสารทา สารฟอกสี นะครับหนืดย่อยนานเอามาทำปุ๋ยหมักแล้วย่อยดึงเวลาไปเลย นะครับดึงไปถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเดือนหนึ่งย่อยสลายเนี่ยใช้ได้งานได้เลยนะครับน้ำซาวข้าว50ลิตรนะครับ จุลินทรีย์อันนี้วันนี้เราเพิ่มเติมสูตรยูเรียน้ำจากสูตรที่แล้วจากถังที่แล้ววันนี้เราเพิ่มเติมคือเราใส่จุลินทรีย์สับปะรด1ลิตรนะครับซึ่งจุลินทรีย์สับปะรดเรามีแล้วเรามีอยู่แล้วนะครับซึ่งอยู่หลายเดือนแล้วนะครับเข้มข้นนี่คือกรอกมาเลยนะครับ จุลินทรีย์ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่มีจุลินทรีย์สับปะรดนะครับก็ใส่สับปะรดได้แต่ถ้าใครมีซื้อสับปะรดมาแล้วนะครับทั้งเนื้อก็ได้เปลือกก็ได้ก็ไม่ต้องใช้จุลินทรีย์สับปะรดนะครับแต่วันนี้เราใส่2อย่างเลยนะครับ ใส่2อย่างเลยใส่จุลินทรีย์ด้วยแล้วก็ใส่ สับปะรดด้วยนะสับปะรดจะมีเอนไซม์นะครับโปรมีเลียนนะครับช่วยให้โปรตีนนะครับช่วยย่อยไวกรด นะครับมีกรดอะมิโนนะครับ ให้ เป็นโปรตีนนะครับในการย่อยถั่วให้ไวขึ้น นะครับ สับปะรดนะครับก็จะมีกรดอะมิโนนะครับก็เราใส่ลงไปก็จะช่วยให้ย่อยไวนะครับ ทำให้โปรตีนในถั่วเป็นกรดอะมิโนอันนี้จุลินทรีย์นะครับเราจะได้จาก เปลือกสับปะรดตาสับปะรดนี่คือจุลินทรีย์จากธรรมชาตินะครับเนี่ยตาสับปะรดเปลือกสับปะรดเนี่ยเราลองหั่นทิ้งเอาไว้ค้างคืน1คืน2คืนเดี๋ยวมันจะมี จุลินทรีย์เชื้อจุลินทรีย์สีขาวมันจะเดินตรงตาสับปะรดนี่เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ธรรมชาตินะครับ จุลินทรีย์สับปะรดวันนี้เราเอามา1ลิตรครั้งที่แล้วไม่ได้เอามามีแต่ลืมเอามาเอาจากสับปะรดนะครับนี่คือเป็นจุลินทรีย์พระเอกของเราคือจุลินทรีย์ปีศาจบาซิลัสเห็นไหมครับอันนี้กรอกมาไม่ได้กรองแล้วครับเราจะใส่ลงไปด้วย1ลิตร ให้ไปย่อยสลายได้ไว ย่อยไวนะครับแล้วก็ กำจัดเชื้อราแบคทีเรียของพืชด้วยนะครับ แล้วก็จะมีมะนาวหรือมะกรูดหั่น20 ลูกอันนี้ใครใส่ก็ได้ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าใคร ทำตามสูตรเราก็หาวัตถุดิบให้เหมือนเราไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์อะไรก็ตาม นะครับ อันนี้จะเป็นกระชายทุบ2กำมือทุบเอาให้แตกแบบนี้ นะครับกระชายทุบ อันนี้ก็จะเป็น แป้งลูกหมากนะครับเนี่ยเราจะใส่2ก้อนเลยนะครับ2ก้อนเดี๋ยวบีใส่ไปหัวเชื้อในการหมักอย่างดียีสต์นะครับแป้งลูกหมากใครไม่มีก็ใช้แป้งข้าวหมากน้ำแป้งข้าวหมากเป็นห่อที่เรากินก็ได้เอาแต่น้ำมาใส่ ครับใครไม่มีใช้ โยเกิร์ตโยเกิร์ตก็ได้นะครับ แต่เราใช้แป้งลูกหมากนะครับคือสูตรนี้นะครับจากสูตรเก่าที่ลงข้อมูลให้เพื่อนไปเราจะเพิ่มเติมเข้ามาคือ มะกรูดมะนาวกระชายแป้งลูกหมากจุลินทรีย์สับปะรดนะครับครับนี่คือสูตรเพิ่มเติมเข้ามาของสูตรนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับแป้งลูกหมาก2ลูกกระชายทุบ2กำมือมะกรูดหรือมะนาวหั่นเล็กๆแบบนี้20ลูกจุลินทรีย์สับปะรด1ลิตรจุลินทรีย์บาซิลลัส1ลิตรน้ำตาลทรายแดง2กิโลกรัมนะครับถั่วเหลืองปั่นละเอียด2กิโล1กิโลกรัม แล้วก็จะมีสับปะรดเกือบ3โล2โลกว่าเท่านี้เองน้ำซาวข้าว50ลิตรนะครับใครไม่มีน้ำซาวข้าวนะครับก็ใช้น้ำเปล่าใครมีน้ำมะพร้าวแท้เยอะก็ใช้น้ำมะพร้าวได้ นะครับ อ้าวนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวนะครับสิ่งแรกเลยคือน้ำตาลทรายแดงลงไป2กิโล ครับเราใส่2กิโลนะครับเพราะว่าถังใหญ่นะครับเราใส่เยอะๆเนี่ยหอมนะครับน้ำตาลทรายอ้อยนะครับ คือแนะนำสมาชิกไปหลายคนเหมือนกันนะครับในการใช้น้ำตาลทรายนะครับให้แนะนำให้ใช้น้ำตาลทรายแดงอันนี้คือน้ำตาลทรายเม็ด นะแล้วเราจะซื้อแบบผงก็ได้นะผงก็ราคาสูงหน่อยนะครับอันนี้แบบเมล็ดหอมเนี่ยนะครับหอมเห็นไหมเขียนนะครับน้ำตาล อ้อยธรรมชาตินะครับธรรมชาติเลยเนี่ยไม่ผ่านการฟอกสีอะไรเลยนะครับจากนั้นน้ำตาลทรายแดงใส่ทำการคนอาหารไอคนให้เข้ากันนะครับ มาคนกัน คนยูเรียน้ำอันนี้มันจะมีของเก่าอยู่ด้วยเพื่อนอันนี้ครับเดี๋ยวสอนให้ดูนะของเก่าเนี่ยเพราะว่าเราเหลือไว้เยอะเนี่ยถั่วเก่าก็ยังอยู่เลยเห็นไหมครับ นะครับของเก่าอยู่ด้วยนะครับวันนี้ ทำต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันขายนะครับ ครับ คนให้เข้ากันนะครับ ของเก่าเหลือเยอะเห็นไหมครับถั่วเต็มเลยแต่เราก็ต้องใส่เพิ่มอีกวันนี้นะครับ เพื่อความเข้มข้นนะครับเพราะว่าเราทำจำหน่ายนะครับความเข้มข้นลูกค้าซื้อไปจะได้ใช้ถูกใจนะครับ เห็นไหมครับน้ำซาวข้าวนะกว่าจะเก็บได้เกือบ50 ลิตรนะแต่ที่บ้านหุงข้าวเยอะนะครับจะมีวันละเกือบ10 กว่าลิตรนะครับแม่เก็บไว้ให้เช้าเย็นนะครับเกือบ10 ลิตรนะครับทุกวัน นะครับแล้วของเก่ามีประมาณนี้นะครับ น้ำซาวข้าวก็แป๊บเดียว50 ลิตรนะครับ การเก็บน้ำซาวข้าวนะครับเลี้ยงด้วยน้ำตาลทรายแดงเอาไว้ไม่บูดนะครับถ้าเราไม่ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ คนเสร็จ นะครับต่อไปให้เราใส่ถั่วเหลืองปั่นนะครับ1 กิโลกรัมเนี่ยนะครับ1 กิโลกรัมใส่ลงไป นะครับใครจะใช้ถั่วเขียวก็ได้นะครับถั่วลิสงถั่วอะไรก็ได้นะล้างแล้วนะครับ ไปก่อนนะครับ จากนั้นจะเต็มไหมครับถังเห็นไหมครับเว้นไว้น้อยนะครับสับปะรดนะครับ2 กิโลกรัมเกือบ3ใส่ไปทั้งเนื้อทั้งเปลือก นี่นะครับ สับปะรดจะมีเอนไซม์นะครับไปทำการช่วยย่อยครับย่อยไวนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยต่อไปใส่กระชายทุบ3 กำมือแล้วก็ละว่าไป10 บาทเลยนะครับใส่ไป นะครับทำใช้เองอัตราส่วนไม่ต้องซีเรียสมีอะไรเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นกระชายกำมือเดียวก็ได้หรือ10 บาท5 บาทก็ได้ทุบแบบนี้นะครับ จากนั้นมะกรูดหรือมะนาวใส่ลงไป20 ลูกหั่นเล็กๆอันนี้มะนาวปนมะกรูดนิดหน่อย ใส่ไปยูเรียน้ำ ครับไปดูใน YouTube นะครับสูตรที่เขาทำนะครับไม่มีใครใส่เยอะแบบนี้อันนี้คือใส่เยอะนะครับ ถ้าไปเป็นแป้งลูกหมาก1 ลูกก็ได้หรือ2 ลูกก็ได้ ครับจะเป็นหัวเชื้อยีสต์ในการหมักอย่างดีเลยอันนี้นะครับแป้งลูกหมากนะครับหรือใครมีก็แป้งข้าวหมาก นะครับแป้งข้าวหมากนะครับ หรือโยเกิร์ตสูตรนี้จะเป็นสูตรยูเรียสูตร 4600 นะครับแต่เป็นอินทรีย์นะครับ ใส่ไป2 ลูกเลยนะครับ เนี่ยแป้งลูกหมากนะครับทำเป็นการ หมักปุ๋ยอย่างดีนะครับสั่งซื้อมาได้นะครับ เนี่ยครับเอาติดไว้นะครับ2 ลูกเลยล้างมือเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นจุลินทรีย์สับปะรดนะครับ1 ลิตร เขย่าก่อน จริงเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าเราใส่สับปะรดไปแล้วนะครับแต่เราใส่เพิ่มนะครับ เพื่อให้มันไปย่อยไวๆหน่อยนะครับ นี่ครับจุลินทรีย์สับปะรด1 ลิตร เนี่ยหมักไว้หลายเดือนแล้วน่าจะ3 เดือนแล้วนะครับ ต่อไปเป็นพระเอกของเราจุลินทรีย์บาซิลัส1 ลิตรนะครับ ตัวบาซิลัสนะครับขายดีมากครับหลายคนยังไม่รู้จักจุลินทรีย์บาซิลัส นะครับไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ ใส่ลงไป1 ลิตร นี่ครับยูเรียน้ำวันนี้จัดเต็มเลยนะครับ ครบสูตร เสร็จ สิ้นการใส่วัตถุดิบหน้าตาจะเป็นแบบนี้ทำการคน คนนะครับเดี๋ยวเอาไม้คนยูเรียน้ำอยู่ไหนนี้มาคนนะครับวัตถุดิบเสร็จแล้วคนเลยนี่เห็นไหมครับเกือบเต็ม นะครับคนให้เข้ากันนะครับ น้ำที่เราแช่ถั่วนะครับ น้ำที่เราแช่ถั่วเอาไว้1คืนนะครับแล้วเราก็เอาถั่วมาปั่นใช่ไหมครับไอตัวน้ำตัวนั้นนะเราไม่ต้องทิ้งก็ได้นะครับเราเอามาใส่ในถังนี้เลยนะครับน้ำที่เราแช่ถั่วเวลาเราตักถั่วปั่นนะครับมันก็จะมีน้ำเหลืออยู่ใช่ไหมครับเราไม่ต้องทิ้งนะครับอย่างนี้เนี่ยนะคือเราใส่กระมังเอาไว้เห็นไหมครับ เนี่ย น้ำที่เราแช่ถั่วเมื่อกี้นี้เนี่ยยังมีนิดหน่อย เนี่ยอย่าเอาเทใส่เลยเพราะว่าตอนแรกเราแยกเอาไว้เพราะว่ากลัวใส่ไปแล้วมันจะล้นก็คือแยกเอาไว้ก่อนอย่าลองมันยังพอมีพื้นที่ใส่ไปเลย นี่นะครับยังมีถั่วอยู่เลย เห็นไหมครับเกือบเต็มเลย เห็นไหมครับเกือบเต็มหน้าตาจะเป็นแบบนี้ใส่วัตถุดิบครบแล้วจากนั้นทำการคนให้เข้ากันนะครับ คน เสร็จสิ้นนะครับ ยูเรียน้ำครบสูตร ก็เกือบจะเต็มถังเหมือนกันเลยหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรยังมีพื้นที่หายใจ คนนะครับ นี่คือสูตรการทำยูเรียน้ำง่ายๆของเรานะครับลองมาทำกันดูนะครับเพื่อนๆ ครับทำง่ายนะครับ ประโยชน์นะครับนำไป ฉีดพ่นพืชผักนะครับฉีดนาข้าวก็ใช้ดีนะครับยูเรียน้ำนาข้าวนะครับฉีดผลไม้นะครับมันจะมีความเขียวมากขึ้นนะครับ เพราะในถั่วนะครับมันจะมี ไนโตรเจนเยอะนะครับเวลาเราฉีดพ่นลงไป นะครับมันจะช่วย การเจริญเติบโตทั้งลำต้นใบ นะครับ จะมีความเขียวมากกว่าปกตินะครับ เขียวขึ้นนะครับ โตไวนะครับ ก็จะมีวิตามิน B12 นะครับจากน้ำซาวข้าวที่เราใส่ลงไป นะครับวิตามิน B12 นะครับ ประโยชน์อีกอย่างของน้ำซาวข้าวนะครับครับมันก็จะมีวิตามินต่างๆจากข้าว นะครับไปช่วยในการเร่งรากนะครับยูเรียน้ำเราสามารถ นะครับใช้ทดแทนปุ๋ยน้ำได้นะครับ เพราะมีธาตุอาหารนะครับไนโตรเจนเยอะนะครับ ถ้าเราเอาไปใช้นะครับในนาข้าวนะครับช่วย ทำให้บำรุงต้นข้าวนะครับเร่งการเจริญเติบโตของข้าวนะครับ ตอนนี้มีสมาชิกหลายคนนะครับที่เขา ทำยูเรียน้ำนะครับไปใช้ในนาข้าว เยอะนะครับ เราก็จะหมักเอาไว้ประมาณ1เดือนนะครับ30วันมาดูการย่อยสลายนะครับ15วันถึง30วัน นะครับมาดูการย่อยสลายด้วยนะครับ หมักไว้15วันก็ได้นะครับ เราจะมาเปิดคนทุกวันก็ได้นะครับหรือ 3-4 วันคนหนหนึ่งก็ได้นะครับ ระหว่างที่เราหมักนะครับมันก็จะ เกิดแก๊สเกิดฟองไปด้วยนะครับ กลิ่นออกหอมเปรี้ยวๆนะครับจากที่เราเคยทำทางที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นพอครบ15วันหรือ30วันเราก็กรองเอาแต่น้ำไปใช้ นะครับกับพืชของเรานะครับ ครับลดทางดินนะครับ50ถึง100ซีซีนะครับต่อน้ำ20ลิตรนะครับเพิ่มไนโตรเจนลงดินนะครับทำให้พืชดูด ธาตุอาหาร ผ่านทางรากไปเลี้ยงลำต้นได้ดีนะครับนี่คือประโยชน์การใช้นะครับส่วนการใช้ทางฉีดพ่นนะครับใช้20ซีซีหรือ4ช้อนแกง5ช้อนแกงต่อน้ำ20ลิตรได้ นะครับสามารถฉีดพ่นช่วงเช้าและเย็น นะครับที่มีแดดอ่อนๆได้นะครับทำให้พืชสีเขียวเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่คือประโยชน์นะครับ ยูเรียน้ำนะครับได้ชื่อว่าเป็นปุ๋ยที่ มีไนโตรเจนเยอะ นะครับถ้าใช้ผสมเข้มข้นเกินไปนะครับอาจจะทำให้พืชใบเหลืองแล้วตายได้นะครับ ไนโตรเจนสูงนะครับให้ใช้อัตราส่วนที่เราบอกนะครับ การใช้ยูเรียน้ำนะครับ5ช้อนแกงต่อน้ำ20ลิตรก็ได้นะครับแต่ที่บ้านของเราเราจะใช้เยอะนะครับ5ช้อนแกงต่อน้ำ10ลิตร5ช้อนแกงต่อน้ำ1บัว นะครับ คนให้เข้ากันนะครับมันจะมีของเก่าอยู่เนี่ยสีสันจะเป็นอย่างนี้ นะครับหอมเนี่ย ถ้าดูผิวเผินเหมือนทำขนมฟักทองเลยเพื่อนครับนะครับเหมือนขนมฟักทองนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะหมักเอาไว้15วันถึง1เดือนก็มาดูกัน นะครับยูเรียน้ำสกัดจากถั่วมีไนโตรเจนปริมาณมาก นะครับ เพิ่มการเจริญเติบโตของต้นและใบเป็นแร่ธาตุที่สำคัญของพืช นะครับพืชสามารถดูดซึมนำธาตุอาหารไปใช้ได้ง่ายบำรุงต้นใบก้านกิ่งนะครับช่วยให้เขียวขึ้น นะครับการสังเคราะห์แสงเพื่อการเจริญเติบโตได้ดีนะครับจึงจำเป็นต้องเพิ่มโปรตีนไนโตรเจนให้กับพืชและดินนะครับทำให้มีขนาดใหญ่ใบดกหนาใบสีเขียวนี่นะครับใช้ได้กับพืชทุกชนิดไนโตรเจนสูงดินดีนะครับเจริญเติบโตขึ้น3เท่าเลยนะครับนี่คือยูเรียน้ำสูตร 4600 เนี่ยสูตรที่เราทำวัตถุดิบวันนี้คือสูตร 4600 แต่เป็นแบบอินทรีย์ นะครับธรรมชาติจบนะครับ คน ถ้าใครมีจุลินทรีย์สับปะรดนะครับก็ใช้จุลินทรีย์สับปะรด นะครับถ้าใครไม่มีจุลินทรีย์สับปะรดก็ให้ซื้อสับปะรดมาเลย1หัว1ลูก นะครับเปลือกก็ได้เนื้อก็ได้นะครับแต่ใส่เนื้อลงไปด้วยอันนี้ใส่เนื้อด้วย นะครับ ครับถ้าใครไม่มีน้ำซาวข้าวไม่เยอะใช้น้ำเปล่าได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับใครมีน้ำมะพร้าวแท้เยอะใช้น้ำมะพร้าวได้ นะครับแค่นี้เองเรื่องของน้ำแต่ถ้าใครอยากจะใช้น้ำซาวข้าวดีอย่างหนึ่ง นะครับเราจะได้จุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวได้วิตามิน B วิตามินอื่นอีกมากมายจากข้าว นะครับนี่คือเหตุผลที่เราใช้น้ำซาวข้าวหลายๆจุลินทรีย์ นะครับเสร็จสิ้นนะครับการทำยูเรียน้ำของเราหน้าตาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวมาอัปเดตการทางที่แล้วทางเนี้ย คือรอบที่ทำรอบนี้คือรอบ3แล้วนะครับ ทางเดิมแต่รอบ3นะครับ ขายดีนะครับยูเรียน้ำ คนเสร็จแล้วนะครับก็จะปิดฝานะครับ สูตรยูเรียน้ำนะครับไม่แนะนำขยายไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวมันจะจืดจางแนะนำให้เพื่อนๆทำเลย นะครับหรือใครไม่มีเวลาทำนะครับก็มาสั่งหัวเชื้อเราไปใช้เลยเนี่ยนะครับการทำเนี่ยทำให้เห็นเลย นะครับว่าอินทรีย์จริงๆของที่เราเอามาใส่ทุกอย่างโน่นนี่นั่นอินทรีย์นะครับ จบ จากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาปิดฝาปิดฝานะครับปิดฝาว่าเนี่ยปิดธรรมดาแบบนี้นะครับปิดธรรมดาไม่ต้องล็อกแน่น นะครับวางไว้ในที่ร่มนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันทุกวันนะครับครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามลองไปทำกันดูนะครับ สูตรยูเรียน้ำเนี่ยใช้นาข้าวดีเลย คือมีหลายคนนะครับที่ยังไม่เปิดใจที่จะใช้อินทรีย์นะครับการจะสั่งจุลินทรีย์จะซื้อจุลินทรีย์เราโหบางคนคิดนานเลยนะครับเราบอกของดีเราถึงพูดในโพสต์ได้บ่อยว่าของดีไม่ต้องคิดนาน คนอื่นก็ใช้กันเห็นผลโคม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  คือบางครั้งเนี่ย เราต้องเปิดใจที่จะซื้อไปใช้เงินแค่200กว่าบาทเนี่ยถ้าใครมาสั่งอาจารย์นะราคาไม่เคยตรงป้ายเลยลูกค้าเขาจะรู้ลดทุกคน ครับลดด้วยแถมด้วย นะครับ เวลาเราจะซื้ออินทรีย์เนี่ยเราคิดนานมากเลยนะครับคิดนานของดีของพืชเนี่ยเราคิดนานนะครับไม่ทำลายเจ้าแม่ธรณีของเราคือดิน เว้ยเราคิดนานมากเลยการเอาเคมีไปใส่ ดินเนี่ยดินคือเจ้าแม่ธรณี เหมือนเราไปทำลายเจ้าแม่ธรณีแหละอันนี้คือความคิดหลายแตกต่างกันไป นะครับแต่เราลองใช้อินทรีย์ชีวภาพไปลดลาดดินดิโอ้เจ้าแม่ธรณีชอบเลยคุณมาบำรุงฉัน โอ้ฉันโอ้โหดินร่วนซุยเจ้าแม่ธรณีได้ธาตุอาหารด้วยนี่นะครับคือประโยชน์ หลายๆด้านนะครับซึ่งบางคนเนี่ย ซื้ออันนั้นอินทรีย์คิดนานพอซื้อเคมีไวเลยผม500ผมก็จ่าย คืออยากได้ความไวเพราะปุ๋ยเคมีเนี่ย มันไวมันเห็นผลไว แต่มันไวแวบหนึ่งเดียวมันก็หาย อินทรีย์เนี่ยมันอยู่นานเขียวเนี่ยมันเขียวนานนะครับ นี่อธิบายให้เข้าใจกันบางคนคิดแล้วคิดเอี่ยวกูจะซื้อดีเพราะว่าเฮ้ยกูไม่อยากก็ไม่กล้าซื้อว่ากลัวไม่ได้ผล เราถึงบอกว่าไม่ลองไม่รู้ คนเรา คือสิ่งสำคัญมันต้องเปิดใจนะครับ เปิดใจที่จะลองเงินแค่200กว่าบาทนะครับ กินอะไรเดี๋ยวก็หมด นะครับ เติมอาหารให้ท่าให้พืชให้ดินเราบ้างนะครับ ตัวเราเองเราซื้อของดีกินโอ้โหฉันอิ่มและสบายแล้วต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิต ทุกอย่างมีชีวิต ดินก็มีชีวิตนะครับ เราก็ให้เขาบ้าง นะครับโอเค วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตทางนี้กันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณครับ